สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉัน กิตภักษ์หัชรีละหาค่ะ กับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับ Joy Coin Corporation ค่ะ เช่นเคยค่ะ เรื่องราวดีๆของสินค้านะคะ วันนี้เรามีสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ เป็นอาหารเสริมค่ะ แล้วก็อยู่กับ Joy Coin มา เรียกว่าเป็นเวลายาวนานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องของแคโรมินซีค่ะนะคะ เรียนเชิญพบกับท่านอาจารย์ดรเทพินพยัคฆชาติค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องราวของแคโรมินซีนั่นเองนะคะ ตอนนี้อาจารย์ค่ะ เรียกว่าใน Joy Coin ของเราติด top 5 ค่ะ
ครับ
คืออยู่กันมาสักเกือบ10 ปีเนาะ
10กว่าปีเลยฮะ11 ปีกว่าแล้วครับ
11 บริษัทเรานี่เปิดมาแล้ว 11 ปี
11 ปีกว่าแล้วครับ
นะคะเกือบ 11 ปี เรียกว่าเป็นสินค้าแรก ๆ เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ก็ในแคตตาล็อกนี่ขึ้น
เพราะว่า
top 5 เลย เป็นสินค้าติดอันดับที่ลูกค้าให้ความสนใจบริโภคแล้วก็บริโภคซ้ำค่ะ
เพราะว่า คนที่ทานประจำรู้สึกสุขภาพดีไงฮะมันก็เล่ยยืนอยู่ยาวนานโดยไม่ต้องโฆษณามากครับ
ค่ะ ใช ค่ะ คือว่าของดีอยู่แล้วใช้ดีบอกต่อ
ครับ
ก็เลยเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นที่ยอมรับ แล้วก็นำเสนอกับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ หรือไม่มีปัญหาสุขภาพก็ได้รับการตอบรับด้วยค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็อยากให้อาจารย์เล่าเรื่องว่าแคโรมินซีเนี่ยบางทีก็บางคนที่เคยไม่เคยยังไม่เคยรับประทานนี่สงสัยว่าเอ๊ะคืออะไร เล่านิดนึงค่ะว่าแคโรมินซีตัวนี้คืออะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงจริงแล้วแคโรมีนซีนี่นะฮะมันเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ค่ะ
ในชื่อการค้าว่าแคโรมีนซี
อ่า
แต่ซีนี่บ่งบอกว่ามันมีวิตามินซีนะฮะแต่แคโรมีนนี่ก็เป็นการตั้งเฉยๆนะฮะแต่แท้ที่จริงแล้ว
นั่นน่ะสิใช่ไหมคะ ค่ะ
ตัวมันเองเนี่ยเป็นสารประกอบไคตินไคโตซาน
อ่าไคโตซาน
นะไคติน ไคโตซานนะฮะไคตินไคโตซานซึ่งตัวนี้เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้ง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะครับ
เป็นแป้งเหมือนกับแป้งพวกขนมปังเป็นอะไรที่เป็นเอามาปรุงอาหารอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกนี้เป็นคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันว่าพวกแป้งน้ำตาลเนี่ยเวลากินแล้วเรามีน้ำย่อย
อืม
ที่จะไป attack คือย่อยแล้วได้พลังงานจากเกิดจากกลูโคสนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ไคตินไคโตซานหรือไคโตซานเนี่ยเป็นโพลีแซคคาไรด์คือเป็นประเภทแป้งนะฮะเขารวมกลุ่มประเภทแป้งแต่กินไปไม่ย่อย
อื ม
เพราะว่าไม่มีเอนไซม์หรือไม่มีน้ำย่อยที่จะ
อ๋อ ค่ะ
attack ไอ้เจ้า ไคตินไคโตซานนี่ได้
ค่ะ
เพราะว่า พวกแป้งพวกขนมปังพวกข้าวเหนียวข้าวเจ้าพวกนี้มันเป็นแป้งชนิดที่กลูโคสมันต่อกันด้วย alpha linkage
อ๋อคนละประเภทใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
นะผมขออนุญาต อธิบายนิดมันเกาะกันแบบ
ค่ะ
alpha linkage
อะฮะ
แต่เจ้าแป้งไอ้ไคโตซาน
ค่ะ
นะมันเป็นเบต้านะฮะมันเป็น
อ๋อ
beta linkage เพราะนั้นเขาอาจจะเรียกว่าเป็นเบต้ากลูแคนนะฮะซึ่งขณะนี้ทั่วโลกนะฮะ
อืม
ก็ นิยมแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายเพราะว่ามีงานวิจัย
ค่ะ
10 20 30 ปีต่อเนื่องเลยฮะเรื่อง คุณสมบัติของเจ้าเบต้ากลูแคนเนี่ยซึ่งให้ประโยชน์ทางสุขภาพกับคนเรา
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะเคยได้ยินเหมือนกันค่ะว่าไคโตซานหรือตัวเบต้ากลูแคนนี่คือแสดงว่าอยู่ในไคโตซานด้วยอ๋อ
ไคโตซานเป็นเบต้ากลูแคนในโครงสร้างทางเคมี
ไคโตซาน อ๋อค่ะ
ครับ
คือได้เห็นว่าบางทีเรื่องของการเกษตรก็มีใส่ เรื่องของไคโตซานด้วย
อ๋อครับใช่เลยขณะนี้ก็
ค่ะ
เบต้ากลูแคนชนิดที่เรียกว่าไคโตซานไคตินไคโตซานเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมการเกษตรมากมายเลยนะฮะเอาไปทำปุ๋ยทำอุตสาหกรรมสิ่งทออะไรต่างๆแต่ของเรานี่เฉพาะเลยนะฮะว่ามันเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไคโตซาน
รับประทาน
หรือเบต้าดีกลูแคนซึ่งเป็น medical grade
ค่ะ
คือมีความบริสุทธิ์สูง
สำหรับเป็นค่ะรับประทาน
ความบริสุทธิ์สูงและความปลอดภัยและขณะเดียวกันก็มีเบต้ากลูแคนสูง
ค่ะ
นะมันจึงจะให้ประโยชน์ทางเกี่ยวกับร่างกายได้นะฮะ
อืมแล้วตัวนี้นี่ส่วนผสมของที่อยู่ในกระปุกเนี้ยนะคะเป็นไคโตซานที่มาจากอะไรอะคะอาจารย์
อันนี้เป็นไคโตซานที่เอามาจากไอ้เปลือก ปูนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นปูญี่ปุ่นนะซึ่ง
ปูทะเลเหรออย่างเงี้ยเหรออาจารย์
อันนี้เป็นปูทะเลครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว เบต้ากลูแคนเนี่ยมันเกิดแพร่หลายทั่วไป ในโลกนี้นะฮะซึ่งเกิดมาเป็นล้านล้านปีแล้วนะฮะซึ่งเป็นองค์ประกอบของ
ค่ะ อืม
cell wall คือผนังของ พวกยีสต์
ค่ะ
พวกเชื้อราพวกเห็ด แล้วก็พวก ข้าว เป็นเมล็ดพวกข้าวโอ๊ตข้าวบาร์ลี่พวกนี้ฮะ
อืม
ไอเซลล์หรือผนังของไอ เซลล์มันจะมีเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันของเรานี่สกัดมาจากเปลือกปู
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเบต้า กลูแคน อีกชนิดหนึ่งที่มาจากแหล่งต่างกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ค่ะ
ในโลกปัจจุบันเนี่ย
อืม
ชื่อเบต้ากลูแคนเนี่ย
เยอะมาก
นิยมดังมากซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นประโยชน์ทางการแพทย์สูงเลยนะฮะอย่างพวกเห็ดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีเบต้ากลูแคนเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับ
ถือว่าแล้วอย่างงี้คือถือว่าร่างกายเราผลิตเองได้ไหมคะเจ้าเบต้ากลูแคนเนี่ยอาจารย์
จริงแล้วไม่มีทางผลิตได้เลย
ค่ะๆอืมคือต้องรับประทานเสริมเข้าไป
อันนี้ต้องได้รับจากข้างนอกคือพูดง่ายๆต้องกิน จากอาหาร
ค่ะ
เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้กินประจำกินต่อเนื่องกินไปเรื่อยๆนี่ก็จะได้ผลดี
อืม ค่ะ อืม
ในเรื่อง benefit คือให้ประโยชน์กับธรรมชาติไม่ว่าจะ กระดูกก็ดีฟันก็ดีผิวหนังก็ดีนะฮะเพราะว่าคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็น
อืม ค่ะ
anti-bacteria
ค่ะ
คือต่อต้านพวกแบคทีเรีย แล้วยังแอนตี้ไวรัสด้วย คือต้านพวกไวรัส
อืม
แล้วก็ยังไอ้พวก โรคต่างๆที่เกิดจากแบคทีเรียจากไวรัส โดยเฉพาะทางเดินลมหายใจ
ค่ะ
อย่างขณะนี้ฝนลงอย่างเงี้ย
ป่วยบ่อย
พวกไวรัสมาเยอะต้อง 200-300 ชนิดเราก็เป็นหวัดเป็นโรคปอดอะไรถ้าอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์เบต้ากลูแคนซึ่งตัวมันเนี่ยจะช่วยระบบทางเดินลมหายใจดี
ค่ะ อืม อะฮะ อ
คือมันืไปสร้างมันมีกลไกในการที่จะกระตุ้นให้ร่างกายเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ม ค่ะ
อันนี้เป็นกลไกหลักเลยนะฮะครับ
ซึ่งมาบวกกับเรื่องของวิตามินซีด้วย
ครับ
ก็เหมาะเลยสำหรับว่าภูมิอากาศที่ฝนกำลังตกแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับแต่ว่าที่เราใส่วิตามินซีไปนี่
ค่ะ
ก็วิตามินซีมีส่วนช่วยในการช่วยในสร้างภูมิคุ้มกันอยู่แล้วไงฮะและอย่างมันการละลายจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นเราก็ผสมวิตามินซีไปด้วยก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวจอยคอยหรือเจริญสดรู้จักกันมาดีนะฮะแคโรมินซีแคโรมินซีแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วเป็นไคตินไคโตซานบวกวิตามินซีนะครับ
ถูกใจ ค่ะ อา ค่ะแล้วก็คัดสรรอย่างดีเพราะว่าวัตถุดิบที่เรามาเรียกว่าเป็น ingredient อยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะก็เป็นกระดองปูที่เรียกว่า import มาเลย
ครับ
นะคะคัดสรรจากแหล่งที่ดีที่สุดนะคะจากที่ญี่ปุ่นนั่นเอง
ครับจริงๆแล้วปูชนิดนี้ก็เป็นปูที่อยู่ที่ญี่ปุ่นที่เดียวแล้วก็ขอโทษนะฮะไอ้กระดองเนี่ย
นะคะ อืม ค่ะ อะฮะ
มันมีไคโตซานน้อย
ค่ะ
เขาสกัดจากขามันนะฮะโอ้เพราะนั้นใช้เยอะเลยใช้ขามันขามีไคโตซานสูงกว่าแต่ว่าทั้งสองอันเนี่ยเขาสกัดแล้วก็เอาไคโตซานที่บริสุทธิ์มานะฮะ
อ๋อ สงสัย เยอะ ค่ะอืม ค่ะ
เพราะนั้นก็บอกได้เลยว่าคุณภาพของ
อืม
แคโรมินซีหรือเบต้ากลูแคนไคตินไคโตซานของเราเนี่ยผมเคยเอาในท้องตลาดนะที่
ค่ะ เปรียบเทียบเหรอคะ
ในประเทศไทยก็มี
ค่ะ
จากเยอรมันก็มีนะส่งที่มาใช้ในเมืองไทย
อืม ค่ะ
ลองมาทดสอบคุณภาพดู
ค่ะทำไงคะอาจารย์
นะ ที่ผมทำง่ายๆคือว่าคุณสมบัติประการหนึ่งนะฮะที่สำคัญของไคโตซานเนี่ย มันเป็นตัวที่สามารถที่จะจับ พวกไขมันได้ดีนะฮะไม่ว่าไขมันคอเลสเตอรอลหรืออะไรก็ตามนะ
อ๋อ ค่ะ คือเรา สามารถที่จะทดลองแล้วสังเกตแล้วเห็นได้เลยเหรอคะอาจารย์
พอดี คราวหน้าผมอาจจะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาทำให้เห็นง่ายๆเป็นข้อคิดเฉยๆว่าถ้าเราเอาน้ำมาสักแก้วหนึ่งแล้วก็เทน้ำมันพืชอะไรลงไปก็ได้น้ำมันจะลอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่มีไขมันเยอะ
น้ำมันพืชนี่จะลอยเป็นสองชั้นนะฮะ
ๆอะฮะ
น้ำมันพืชอยู่ข้างบนเราก็เอา
ค่ะ
แคโรมินซีหรือเบต้ากลูแคนเนี่ยแกะเอาแคปซูลเทลงไปแล้วเคาะซะหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจับไขมันเลย
ค่ะ
แล้วในที่สุดไขมันก็ถูกจับถูกแทรป
ดึงลงไป
ดึงลงไปอยู่ก้นเลย
อืม
อันนี้เป็น กลไกง่ายๆให้เห็นง่ายๆว่าที่ญี่ปุ่นนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นเขาใช้สำหรับ
ค่ะ
เป็น weight control
ค่ะ
กินเพื่อคุมน้ำหนักนะฮะเพราะว่ามันจะจับไขมันได้อย่างที่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ที่อเมริกาที่ญี่ปุ่นนิยมใช้ไคตินไคโตซานเนี่ยเป็น
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
weight control
อันนั้นคือผลพลอยได้เนาะจริงๆแล้วเราอยากให้ตัวนี้ได้
ครับ
เพื่อบำรุงร่างกายมากกว่าแต่ว่าในทางที่เรียกว่าทำงานไปด้วยกันก็ดูแลเรื่องของลดน้ำหนักด้วยเรื่องน้ำหนักด้วย
ครับ แต่อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีงานวิจัยชัดเจนนะครับรู้สึกจะปี 207 นี่เองนี่ฮะ
ค่ะ
มี
40-50 ปีแล้วนะอาจารย์
ทาง clinical
<chuckles>
207
2507เหรอคะ
2007 ภาษาคศ
อ๋อ 2007ค่ะค่ะอ๋อโอเค
ประมาณนี้งานวิจัยเพิ่งออกมานะเขามีรายงาน
ค่ะค่ะอ๋อเมื่อไม่นานเนี่ยค่ะ
ออกมาเลยนะฮะว่า
ค่ะ
สามารถที่จะลดคอเลสเตอรอลได้จริงนะฮะในผู้ป่วยที่มีคอเลสเตอรอลสูงสามารถลดได้ชัดเจนมี
อื ม ค่ะ
clinical test นะแล้วลง Journal of Clinical Nutrition นี่แหละนะฮะคือออก journal ด้วย
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี
คือ มีการค้นคว้าวิจัยชัดเจนมากว่าลดคอเลสเตอรอลแน่เพราะฉะนั้นปัจจัยอันนี้ดีมากๆนะไม่ใช่ลดน้ำหนักอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
สามารถที่จะ save เรื่อง โรค cardiovascular
อือฮึ
โรคหัวใจกับหลอดเลือด
อ๋อ
นะหัวใจหลอดเลือดเป็นโรคที่ สำคัญมากๆในปัจจุบันเพราะว่าเป็นโรคที่ทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโลกนะฮะแล้วก็
ค่ะ
การที่ มีคอเลสเตอรอลสูงก็เป็นสาเหตุทำให้มีปัจจัยเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจได้อย่างรุนแรงเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะมากๆเป็น
อืม ค่ะ
cardioprotective นะถ้าพูดอย่างนี้ก็หมายความว่ากินแล้วป้องกัน
อืม อา
heart disease คือโรคหัวใจด้วยนะฮะ
ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือไม่ป่วยก็รับประทานได้นะคะ
อันนี้เป็นกลไกของเบต้ากลูแคนโดยธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลโดยเฉพาะ
อืม
LDL นะฮะ
อือฮึอืม
มีงานวิจัยผมไม่ได้เอารายละเอียดมาคือว่ากินไปแล้วก็มีผลในการที่จะ
ค่ะ
ลดคอเลสเตอรอลในเลือดอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
นะฮะ ครับ
ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะในทั่วโลกนี่ให้การยอมรับแล้วนะคะแล้วก็ Joy & Coin ก็มีวางจำหน่ายมาเป็นเรียกว่า10กว่าปีแล้วนะคะถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีหลายๆท่านดิฉันก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่รับประทานแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคน
ครับ ครับ
happy ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ได้เรียนท่านผู้ชมนะคะว่าในสินค้าที่หลายๆตัวที่มีจำหน่ายใน Joy & Coin ตัวนี้เนี่ยถ้าเรื่องของน้ำหนัก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการที่เราจะดูแลสุขภาพของท่านค่ะ เรื่องราวดีๆยังไม่จบค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะคะอาจารย์พักสักครู่ค่ะ
ครับครับ